วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับท่านที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในการขยายสัญญาระหว่างบริษัทวาริกสปอร์ตจำกัดนะครับกับสโมสร Suphanburi FC นะครับตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมาและวันนี้ก็จะขยายสัญญาออกไปพร้อมกับเทคโนโลยีในการผลิตเสื้อผ้าที่ยอดเยี่ยมและสวยงามเช่นเคยครับ
วันนี้เรามีช้างอยู่บนเสื้อของ Warrix
ครับ
นะครับผมถือว่า วันนี้เนี่ยเราขยายสัญญากับ เสื้อของ Warrix โดยคุณวิสันเนี่ยนะครับผมมั่นใจว่า เสื้อ Warrix นั้นเป็นเสื้อที่ วันนี้มีคุณภาพที่ไม่แพ้แบรนด์ดังๆในโลกนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการที่ Warrix ได้เข้าไปสนับสนุนเรื่องเสื้อผ้าของทีมชาติ ยิ่งเป็นจุดที่ทำให้เราได้มั่นใจนะครับว่า เราได้เซ็นสัญญากับ partner ที่ถูกต้องแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอเรามีเสื้อที่ดีที่สุดนะครับอยู่ในวงการฟุตบอลไทยบวกกับสปอนเซอร์ที่เรียกได้ว่าดีที่สุด
ครับ
กับวงการฟุตบอลนะครับมาจนถึงวันนี้ปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งปีที่ผมมั่นใจว่า เสื้อของ Warrix จะเป็นเสื้อที่สวยที่สุดคุณภาพดีที่สุดนะครับรายละเอียดที่ทาง Warrix ทำให้กับสุพรรณนั้น เมื่อสักครู่ที่เห็นสีดำ
ครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่ธรรมดา เพราะว่าแค่สีดำธรรมดานั้นเราย้อมกันถึง 5 รอบ 6 รอบกว่าจะได้เขาเรียกว่าที่สุดของความดำ
ค่ะ
นะครับคือมืดอย่างเดียวไม่พอต้องทั้งดำทั้งมืดด้วย
อืม
ออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าเสื้อเราดำที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
นะครับไม่มีดำกว่านี้อีกแล้ว
ฮะ
นะครับแล้วก็คุณภาพดีที่สุดในประเทศไทย ควบคู่ไปกับตราที่มีคุณภาพที่สุดในประเทศไทยเช่นกัน ดังนั้นวันนี้ถึงเป็นจุดที่ทำให้พวกเราทุกคนมารวมตัวกันและได้ตัดสินใจต่อสัญญากับทางผลิตภัณฑ์ Warrix ครับ
เราต้องขอบคุณท่านประธานสโมสรที่ให้โอกาสทาง Warrix ได้รับใช้มาในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาก้าวเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วกำลังจะต่อสัญญาที่เพิ่มขึ้นอีก 4 ปี ก็ถือเป็นโอกาสที่ให้ Warrix ได้ เข้ามารับใช้สโมสรและแฟนบอลนะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็ตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะนำเสนอสิ่งดีๆให้ทางท่านประธานสโมสรเนี่ยได้เลือก แล้วก็ได้ เตรียมเสื้อให้สมกับ ชื่อชั้น
ค่ะ
ของสโมสรชั้นนำในประเทศไทยเนี่ยเพราะคุณท็อปให้ความสำคัญกับแฟนบอลให้ความสำคัญกับ คุณภาพในทุกรายละเอียดผมต้องชื่นชมว่าเป็นสโมสรที่มีรสนิยมในการเลือกคุณภาพสินค้าได้เป็นอย่างดีนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยโจทย์ที่เราได้รับแต่ละปีเนี่ยก็เป็นโจทย์ที่ไม่ง่ายแต่เราก็ตั้งใจที่จะทำอย่างเต็มที่โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเป็นโจทย์ที่ยากขึ้นมาอีก
ค่ะ
พอสมควรโดยคุณท็อปมีคอนเซปต์ในการทำเสื้อให้เป็นวินเทจ
อืม
แต่เราต้องใส่เทคโนโลยีที่สมัยใหม่เข้าไป
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ laser cut ในรูระบายอากาศเรื่องของ rib ที่คอ โดยเฉพาะเรานำเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดในไทยลีกที่ได้ใช้เป็นสโมสรแรกนี่คือการย้อมผ้าที่เราเรียกว่าหน้าหลังคนละสีหรือ cationic dye เนี่ยที่ด้านหน้าสีดำสนิท
ค่ะ ค่ะ
นะดำสนิทจริงตามที่คุณท็อปว่าด้านในเนี่ยก็จะเป็นสีกรมท่าซึ่งเป็นสิ่งที่ผมยืนยันได้ว่าสโมสรแรกในประเทศไทยที่ใช้
อืม
เทคนิคนี้มาทำเสื้อซึ่ง
ค่ะ
ก็ต้องขอชื่นชมครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ ตั้งใจที่จะทำให้ทางสโมสรพึงพอใจแฟนบอลพึงพอใจครับขอบคุณครับ
และก็แลกเปลี่ยนนะครับเพื่อที่จะเซ็นในอีกด้านหนึ่งครับของสัญญา ฉบับนี้ครับสัญญาฉบับนี้จะมีอายุต่อไปอีก4 ปีนะครับเป็น
ได้เห็นวาริกซ์นั้นอยู่คู่กับ Suphanburi FC ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับการร่วมมือร่วมใจกันในครั้งนี้นะครับก็จะมีเสื้อนะครับที่จะโชว์
ผู้เล่นคนที่ 12 ของ Suphanburi FC นั้นได้สวมใส่กันทั้งในสนามและนอกสนามอย่างแน่นอนค่ะ